การระลึกถึงคุณธรรมอย่างเช่น ยกยกยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างวิชชาจารณะสัมปันโน คือ คือพระพุทธเจ้าสมบูรณ์ โดยความรู้และความประพฤติ ซึ่งเป็น ตัวอย่างสำหรับเราด้วยไม่ใช่ว่าท่านทำเอาไว้แล้วก็เรา เราเอาไว้ให้ท่าน คือเราเองก็ต้องเป็นผู้พยายามให้มี คุณธรรมแล้วเอาเอา เอาตัวอย่างของท่านให้เป็นสิ่งที่เราได้ฝึกด้วยหัดด้วย เพราะเพราะว่าบางที่แล้ว แต่อย่างของพระพุทธเจ้าก็สมบูรณ์แบบจริงๆนึกเมื่อไหร่มันก็เออมันก็น่าภูมิใจ เพราะว่าไม่ใช่ว่า พระพุทธเจ้า มีความรู้แล้วก็ไม่ทำตาม หรือทำอะไรไม่มีความรู้รองรับ คือมันมันอิงอาศัยกันพาดพิงกันความรู้กับความประพฤติมันไปด้วยกัน